เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าทุกวันนี้เราต้องเผชิญกับโรคภัยต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็น โรคหัวใจ โรคมะเร็งแต่ทราบไหมครับว่ามีโรคอยู่โรคหนึ่งนะครับที่ปัจจุบันกลายเป็นปัญหาสาธารณสุขอันดับสองของโลกนั่นก็คือโรคกระดูกพรุนนั่นเองครับพอได้ยินชื่อโรคนี้นะครับหลายคนอาจจะมองว่าเป็นโรคที่ไกลตัวแต่วันนี้ครับผมจะพาไปพบกับคุณหมอผู้เชี่ยวชาญที่จะมาไขความกระจ่างของโรคนี้ว่าโรคกระดูกพรุนเนี่ยนะครับร้ายแรงกว่าที่ใครหลายคนคิดจริงไหมครับคุณหมอ
ใช่แล้วครับคุณแอม โรคกระดูกพรุนถือเป็นภัยเงียบเพราะเวลาเราเป็นไม่มีอาการอะไรนั่นเองครับจะรู้ตัวอีกทีเมื่อเวลาเราหกล้มแล้วก็กระดูกหักนั่นเองครับก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกับโรคนี้กันก่อนดีกว่าครับคุณแอมโรคกระดูกพรุนเกิดจากภาวะที่ร่างกายมีการสร้างมวลกระดูกน้อยกว่าการทำลายครับ เมื่อกระดูกมีการทำลายมากขึ้นมวลกระดูกก็บางลงจนเกิดภาวะกระดูกพรุนในที่สุดเสี่ยงต่อภาวะกระดูกหักได้ครับที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือ โรคที่ดูไม่ร้ายแรงนี้ได้ฆ่าชีวิตผู้คนไปมากแล้วเชียวนะครับ
น่ากลัวจริงๆครับคุณหมอและผมยังได้รู้ถึงสถิติที่น่าเป็นห่วงมาอีกมากนะครับเกี่ยวกับโรคนี้ครับจากข้อมูลมูลนิธิโรคกระดูกพรุนนานาชาติมาอีกด้วยครับโดยเปิดเผยว่าทั่วโลกนะครับทุกสามวินาทีจะมีคนกระดูกหักทุกยี่สิบสองวินาทีครับมีคนกระดูกสันหลังหักและอีกกว่าหนึ่งล้านหกแสนครั้งต่อปีนะครับที่มีคนกระดูกสะโพกหักและถ้ามาดูสถิติของไทยในกลุ่มคนอายุหกสิบปีขึ้นไปนะครับผู้หญิงหนึ่งในสามและผู้ชายหนึ่งในห้าจะเป็นโรคกระดูกพรุนและก็จะมีแนวโน้มว่าคนที่เสี่ยงเป็นโรคนี้จะมีอายุน้อยลงเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นหมายความว่าปัญหาการขาดแคลเซียมไม่ใช่เรื่องของคนสูงอายุอีกต่อไปนะครับแต่เอ๊ะถ้าอย่างนั้นเราควรจะใส่ใจนะครับแล้วก็ให้ความสำคัญในเรื่องของแคลเซียมกันตั้งแต่เมื่อไหร่ดีล่ะครับคุณหมอ
จริงๆแล้วกระดูกเป็นอวัยวะที่มีการสร้างและสลายตัวอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่เกิดจนตายครับซึ่งแบ่งเป็นสามช่วงคือช่วงเด็กจนถึงอายุสามสิบปีร่างกายจะมีการสร้างมวลกระดูกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆพอช่วงวัย สามสิบถึงสี่สิบห้า ปีร่างกายจะมีการสร้างกับการสลายเนื้อกระดูกพอๆกันครับหลังอายุสี่สิบห้าปีขึ้นไปร่างกายจะมีการสลายเนื้อกระดูกมากขึ้นเรื่อยๆแต่มีการสร้างลดลงจนเกิดภาวะกระดูกบางหรือกระดูกพรุนในที่สุดครับ
อย่างนี้ก็เหมือนกับกระปุกออมแคลเซียมเลยสิครับคุณหมอแบบว่าถ้ายิ่งเป็นเด็กนะครับรูหยอดเหรียญของเราเนี่ยก็ยิ่งใหญ่แคลเซียมก็ลงกระปุกได้ง่ายยิ่งโตขึ้นครับรูหยอดเหรียญของเราก็ยิ่งเล็กลงเล็กลงคราวนี้เนี่ยก็ยิ่งหยอดเหรียญยากขึ้นเรื่อยๆถ้าอย่างนั้นเราต้องรีบสะสมแคลเซียมกันทุกช่วงวัยเลยใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับคุณหมอแล้วอย่างนี้เนี่ยร่างกายคนเราต้องการแคลเซียมวันละเท่าไหร่ล่ะครับถึงจะเพียงพอ
โดยเฉลี่ยก็ประมาณ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน มิลลิกรัมต่อวัน ขึ้นกับเพศและอายุด้วยนะครับยิ่งคนไทยยิ่งน่าเป็นห่วงครับคนไทยเราได้รับปริมาณแคลเซียมจากอาหารไม่ถึงครึ่งหนึ่งของปริมาณขั้นต่ำที่ร่างกายต้องการในแต่ละวันครับโดยเฉลี่ยก็ประมาณวันละสามร้อยหกสิบเอ็ดมิลลิกรัมเท่านั้นเองครับ
แล้วมีปัจจัยอื่นๆที่ส่งผลต่อกระดูกอีกไหมครับคุณหมอ
มีอีกมากมายเลยครับไม่ว่าจะเป็นการรับประทานที่ได้สารอาหารไม่เพียงพอในแต่ละวันการสูบบุหรี่การดื่มเหล้าการดื่มกาแฟการลดน้ำหนักผิดวิธี และขาดการออกกำลังกายครับ ที่สำคัญโดยเฉพาะสาวๆ ที่ชอบหลบเลี่ยงแดด หรือทาครีมกันแดดตลอดเวลา เพราะจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ร่างกายขาดวิตามินดีได้นะครับ และสารอาหารอีกหลายตัวที่ช่วยดูดซึมแคลเซียม ไม่ว่าจะเป็นวิตามินดี แมกนีเซียม และธาตุอื่นๆ อย่างสังกะสี ทองแดง แมงกานีส รวมไปถึงสารสกัดเข้มข้นอัลฟาฟา
โรคที่หลายคนนิ่งนอนใจครับ มันไม่ได้ไกลจากตัวเราเลยนะครับ เพียงเตรียมรับมืออย่างถูกวิธี แล้วก็หันมาเสริมแคลเซียม แล้วก็สารอาหารที่จำเป็นต่อสุขภาพของกระดูก ตั้งแต่วัยเด็กหรือว่าวัยหนุ่มสาว นอกเหนือจากการบริโภคอาหารให้ถูกต้องแล้วตามหลักโภชนาการนะครับ คุณเองก็ควรจะออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และก็ลดปัจจัยเสี่ยงต่างๆด้วย รวมถึงหมั่นตรวจเช็ควัดความหนาแน่นของมวลกระดูกทุกปีด้วยนะครับ เพื่อสุขภาพกระดูกที่ดีและแข็งแรงจะได้อยู่กับเราตลอดไปครับ